ไหมน่ารักไหม
ชอบไหม
ถ้าพี่หยิบก็เขียวตลอดไปเหมือนกัน
เย้ดีใจด้วยค่ะ
อุ้ยได้ปีหนึ่งนะ
สีเขียวลิซ่าห้อยไง ใช่ค่ะสีเขียวตอนปีหนึ่งอะลิซ่าห้อยสีเขียว
โอ้ยดีใจด้วยลูก
แต่ลิซ่าแต่สีเขียวคือตึงนะเพราะว่าลิซ่าห้อยจริง
มากี่คือกินเงียบๆนะกินเป็น
นี่พี่พีมา
กินแซลมอนไปประมาณ 3-4 ชิ้นแล้วอะ
เรียกว่าน้าบีหรือป้าบี
อาบี
อาบีเหรอ
กินเงียบ
น้องพ่อไง
อ๋อ
น้องพ่อ
ๆกินเงียบๆแต่เพียบนะจ๊ะ
อันนี้เสียงแปลกๆนะพี่พีท
กินเงียบๆแต่เพียบนะจ๊ะจริงๆ
นี่เสียงแปลกๆ
อร่อยอ่ะเด็กยังแบบ
น้องบี น้องบีเมื่อกี้น้องผัดให้อาบี
ให้ เอาไหมคะ
ไม่ชอบ
อ๋อ เออ
เอามาที่เราพอดี
น้องพ่อ
เสียงแปลกๆอันนี้เสียงแปลกๆพี่พีท
ใครวะ
ชอบอะไรอ่ะ
มิกกี้เอามากี่เอาไหนคะอันนี้ค่ะ
อ๋ออยากได้ที่ติดโทรศัพท์
มือกอบอลชัดมาก มือกอบอลชัด
ทำไม มาแล้วก็หาอะไรที่
เลยเหรอแม่
ของ
เฟอร์แซลมอนเรายังมีอีกไหมพี่ปูแซลมอนเราจะหมดถาดแล้ว
บ้านนี้เราวุ่นวายกันทุกวัน มีค่ะเยอะแยะ
เอาแซลมอนมาอีกมาเทมาอีก
หมดแล้วค่ะแซลมอนเพราะว่าขายดีมากแต่ว่าไม่ว่ากุ้งก็อร่อยนะไม่ใช่แซลมอนอย่างเดียวนะคะ
ได้ตัว บีเทเลยค่ะ
มาเทให้ดูเลยว่ากระปุกหนึ่งมันเยอะมาก
เทเลยค่ะ
สาหร่ายอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย สไลด์ซื้อเพิ่มได้นะคะ
29 บาท
โอ๊ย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 
อุ้ยระวังระวัง ค่ะ แล้ว
ขอโทษค่ะทุกคน
สาหร่ายจะบอกว่าแบบ
เป็นคนทำอาหารบ่อยมากค่ะ
คืออันเนี้ยเขากรอบอ่ะคือเขาทำมาเพื่อกินกับอันนี้พอดีอ่ะแบบลงตัว
โอ้โห
สาหร่ายกรอบจริงๆเป็นคนชอบกินสาหร่าย
เนาะ ดูดิ ยกให้ดูดิว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยเต็ม ถาดใหญ่มากเนี่ย
คือไปหาที่อื่นก็ราคานี้ไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือน้ำจิ้มเขากลมกล่อมแล้วแซ่บมากแซ่บแบบแซ่บมากจริงๆใช่
อ่า ยังย้ำคำเดิม
เอ้ย
มันอร่อยอ่ะพี่ปูไม่รู้จะพูดอะไร ราคาเท่าไหร่คะ
ซื้อสี่กระปุกถูก
เรือ ใช่ต้องซื้อ4 กระปุกนะ
ซื้อสี่กระปุกราคาอยู่ที่888 บาทจะเหลือแค่กระปุกละ299ราคาดี
กุ้งปุกหนึ่งได้เยอะไหมคะ
เนี่ยกระปุกหนึ่งหนูกินไปตัวเดียว
เยอะลูกนี่คือกระปุกหนึ่งเนี่ย
นี่ เยอะ ดูดิ กดได้เลยแม่ รส กดเลย ทุกคนทำอะไรกันอะทุกคนคุยกันสามคนเหรอ ไม่ทุกคนดูแบบท่าเดียวกันเมื่อกี้ พี่พีก็ท่าหนึ่งเหมือนคุยกันสามคน
กำลังลงคลิป
อ๋อกดได้แม่อร่อยอร่อยมากแต่วันนี้มันเย็นน้อยอะพี่ปูเพราะว่าเราออกมาข้างนอกนานใช่ไหมคะ
เดี๋ยวระวังตัว ใช่
แซลมอน3 กระปุก 842
842แสดงว่าถูกกว่าเดิม
ใช่ปะคะได้คูปองหรือเปล่าวะ
842แสดงว่าถูกกว่าเดิมเพราะว่าเขาให้ราคา889
ใช่ค่ะเราได้คูปองของ
เซต4มีน้ำจิ้มไหมคะ
เซตสี่มีน้ำจิ้มไหมคะ
เดี๋ยว
พี่ปูพี่บีระวังผม
นั่นน่ะ
มีทุกเซตแม่แต่ถ้าเกิดแม่ซื้อเซต4กระปุกแม่จะได้น้ำจิ้ม2สูตร แต่จะบอกว่า
ยกเว้นสาหร่ายต้องซื้อต่างหากค่ะ
สาหร่ายซื้อ
สาหร่ายเขาอร่อยนะ
ต่างหาก 29 บาท สาหร่ายมาแบบจุกๆไปเลยสาหร่าย
กรอบแบบ จริงๆ
มากี่ ทำอะไรกันนะ
อาบีดุไหมปกติ อาบีดุไหม
แมงกะพรุน
รอบหน้า
ฮอต
ค่ะ
อาบีดุไหม
ไม่มี
ดุประจำเลยเหรอ
สต็อก
ดูใส่วินเซนต์
ดูใส่วินเซนต์ แต่ไม่ดุพี่
มีดูไหม
บางครั้ง มากเลยนะ
รสอ่ะแล้วฉันหิวอีกแล้วเหรอถามจริงอ๋อ
อุ้ยโทษครับ
เออบุ๋มเมื่อกี้กินปลากระป๋องไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ไหวแล้วเนาะ
เอากินไปนิดเดียว
เออ พี่เก่งแก้ตัวให้เหรอว่ากินปลากระป๋องไปนิดเดียวเองค่ะ
จริง
เป็นปลาแค่นิดเดียว
หายใจไม่ออกอ่ะหนูอ่ะพูดก็พูด
แต่ฉันกินปลากระป๋องไปเมื่อกี้เยอะมาก
ใครจะกดกดเลยราคาดี
ราคาดีแล้วก็มันแซ่บรสชาติเขาทำถึงอะเอาอย่างนี้ดีกว่าคืออยากให้ลองเพราะเขาทำถึงไม่ใช่แบบว่า
ชอบ
ดองแบบเล่นๆอันนี้คือดองแบบจริงๆมือ professional
แล้วดูชิ้นเขานะ ดูชิ้นความชิ้นใหญ่เขาดิ ชิ้นใหญ่มาก ไม่มีอะไรผิดพลาด
กระปุก พี่ว่ากระปุกหนึ่งอะกินได้หลายคนเลยนะเป็น 10 คนก็ยัง
จริงๆ
อิตาเลียน restaurant มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
กินได้